Supreme จะได้รับสิทธิพิเศษในการรับรายได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทาง คือรายได้จากการปันผลหรือส่วนแบ่งธุรกิจจากบริษัท โดยที่คุณไม่ต้องทำงาน
ฮะ แค่เป็นสุพรีมอยู่เฉยๆก็รวยเลยเหรอ เงิน บ้าน รถก็มี ทองโอ้โห
เดี๋ยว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 ฟังให้จบก่อนดิ เมื่อบริษัทมีสินค้าหนึ่งตัว แล้ว Supreme สามารถบริหารจัดการทีมได้อย่างมีประสิทธิภาพ Fister โพสต์งานแล้วสามารถสร้าง Impact ได้ Master รีวิวสร้างความน่าเชื่อถือได้ดี จนสินค้าสามารถสร้างกระแสและเติบโตแบบก้าวกระโดด เป็นที่รู้จักในวงกว้าง ทางบริษัทจะเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่าย ที่คอยรองรับการเติบโตของสินค้าตัวนี้ให้มีคุณภาพสูงสุด ด้วยระบบหลังบ้านแบบครบวงจรเต็มรูปแบบ ประกอบไปด้วย หนึ่ง Telesale สอง ไลฟ์ขายของ สาม ทีมแอดมินปิดการขาย สี่ ทีมการตลาดยิง ad โฆษณา และ ห้า การจ้างคนดังและมีกระแสมารีวิวสินค้า โดยในส่วนนี้บริษัทมีทีมงาน support ดูแล และดำเนินการให้ทั้งหมด โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย และเมื่อสินค้าตัวนี้เติบโตขึ้นไปอีกหลายร้อยเปอร์เซ็นต์ Supreme ทั้งหมดจะได้รับปันผลจากรายได้ส่วนนี้สูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน
ว้าว
แค่นี้ก็ดีมากๆแล้วใช่ไหม แต่แต่แต่เพราะกำไรที่เหลืออีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทสยามซีเล็คชั่นจะนำมาต่อยอดขยายศักยภาพ เพื่อเพิ่มความมั่นคงของบริษัท และเพื่อความมั่นคงของ partner ทุกคน โดยจะถูกต่อยอดออกมาเป็น สี่ โมเดลธุรกิจ หนึ่ง ร้านค้าสะดวกซื้อโอ้โหช็อป ร้านค้าชุมชนที่จะขยายให้ครอบคลุมทุกหมู่บ้าน ทุกตำบล ทุกจังหวัด และทุกชุมชนท้องถิ่นของประเทศไทย โดยเราจะจับมือร่วมกับบริษัทมหาชน ผสานกำลังการทำงานร่วมกันระหว่างภาครัฐ และทุกภาคส่วน เพื่อภารกิจขับเคลื่อนการพัฒนาทุกมิติของทุกหมู่บ้าน และทุกชุมชนท้องถิ่นทุกพื้นที่ ร่วมกันพัฒนาประเทศไทยสู่ความยั่งยืน ซึ่งตอนนี้ได้มีสาขานำร่องจัดตั้งแล้วที่จังหวัดกรุงเทพมหานครและมีแผนขยายสาขาครอบคลุมพื้นที่ หนึ่งพัน สาขาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขยายสาขาเพิ่มเติมครอบคลุมทุกพื้นที่ สองพันห้าร้อย สาขาทั่วประเทศไทย ครบ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด คาดการณ์ว่าจะสามารถสร้างมูลค่าการเติบโต มีผลประกอบการกำไรได้มากถึง ห้าร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท สอง สินค้าชุมชนจะถูกนำมาพัฒนาและเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่าย ดังนี้ หนึ่ง จำหน่ายผ่านร้านค้าสะดวกซื้อโอ้โหช็อป สอง นำสินค้าเข้าระบบของ Selection ให้ Fister เป็นคนทำการตลาด ให้ Master เป็นผู้รีวิว และให้ Supreme บริหารจัดการการขาย จากนั้น ส่งต่อมาที่ระบบหลังบ้าน เพื่อเพิ่มศักยภาพการจัดจำหน่ายแบบครบวงจร ให้เกิดการเติบโตและสร้างยอดขายอย่างมหาศาล สาม แฟรนไชส์ในรูปแบบของร้านค้าต่างๆ ในเครือของโอ้โห ที่จะเข้ามาเสริมความครบถ้วนให้กับร้านค้าโอ้โหช็อป คาดการณ์การสร้างกำไรได้สูงถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทต่อปี สี่ ป้ายโฆษณาบิลบอร์ด โดยเราได้วางไว้ว่าจะมีจุดติดตั้งป้ายในพื้นที่ร้านค้าโอ้โหช็อป ทุกประเภท ทุกขนาด ทั้งหมด สี่พันห้าร้อยสิบเจ็ด สาขา ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งคาดการณ์ไว้ว่าจะสามารถสร้างผลประกอบการได้มากถึง แปดสิบเอ็ด ล้านบาทต่อปี ซึ่งรวมผลประกอบการจากการคาดการณ์ทั้งหมดทั้ง สี่ โมเดล ตามแผนธุรกิจตลอดระยะเวลา สาม ปี สูงถึง เก้าร้อยห้าสิบสี่ ล้าน สี่แสนแปดหมื่น บาท และสุพรีมทั้งหมดจะได้รับปันผลสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ส่วนนี้ เป็นไงล่ะ บอกแล้วว่าโคตรดี เอ้า หายไปไหนนี่สู
อยู่นี่ เรียนออนไลน์อยู่นี่ไง จะได้ขึ้น supreme ไวๆ
เริ่มก่อนสำเร็จก่อน อย่ารอช้านะครับ โอกาสดีๆรอ